สวัสดีตอนสายๆของวันพุธวันที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ เข้าสวนฟักทองผสมดอกเพิ่งจะเสร็จนะครับวันนี้ วันนี้ก็เจอผิดสังเกต นี่ครับลูกฟักทอง แตกครับ อันนี้เหลือง นี่ครับเราจะไปวิเคราะห์กัน ว่าเป็นเพราะอะไร นี่ครับลูกเขาจะแตก ก็ สาเหตุ หลักๆที่พอจะ วินิจฉัยได้ก็คือเมื่อวานฝนตกเมื่อคืนครับฝนตกอย่างหนักเลย แล้วทีนี้ ทำให้ฟักทองเขาอิ่มน้ำ นี่ครับถึงกับน้ำท่วมเลยครับนี่ แฉะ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 หมดเลยครับนี่ ขังร่องไปหมดเลยครับนี่ ตกอย่างแรง นี่คือสาเหตุที่ลูกเขาแตก เมลอนเหมือนกันพวกสัตว์เอ้ยพวกพืชที่เป็นตระกูลเงี้ย ถ้าเป็นเมลอนนี่ ถ้าเขาน้ำให้น้ำเยอะลูกจะแตก ฟักทองเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่าฝนไม่ตกมาแล้วลูกแตกเนี่ยก็คือ ขาดแคลเซียมโบรอน ขาดแคลเซียมโบรอน แต่นี่คือ มั่นใจแล้วว่าน้ำเยอะ น้ำเยอะเกินลูกแตกเพิ่งเห็นเพิ่งเจอลูกเดียวครับ นี่ยังเหลืออีกหลายลูกเพราะว่า ก็ยังไม่ออกอาการ วันนี้ก็ให้ คนงานเข้ามาช่วยผสม สามสี่คนแล้วครับก็ยังไม่ทันเลย พอออก สามโมงเกือบจะสามโมงเขาดอกเขาก็เริ่มหุบแล้วจะผสมยากแล้ว นี่ครับ โอเคครับวันนี้ จะมาบอก เรื่องของผลแตกว่าเป็นเพราะสาเหตุเลย ก็คือน้ำเกินน้ำเยอะเกินครับ ครับขอบคุณครับ